เทหน้าตัก กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกับเทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยโดยเบลขอบสนามวันนี้ขอพามาที่รายการไตรตันโป๊กเกอร์ที่เราคุ้นเคยครับเอาเริ่มเกมมาหมอบกันหมดเลยอะไรกันวะเนี่ย action มาถึงพี่ Chin Wei Lim ครับมีไพ่ ace ace หรือที่เรียกกันว่า pocket A ครับถือว่าเป็นไพ่เทพที่สุดแล้วโอ้โหและพี่แกอยู่ตำแหน่งโคตรดีครับตัดสินใจ open raise ไปที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ชิปต่อมาครับพี่สั่งครับไมเคิลสั่งมี king แปดเล่นไม่ไหวตัดสินใจโยนไพ่ทิ้งไปก่อนต่อมาที่พี่ Malinowski มีไพ่แหม่มห้าครับแม้ว่าจะไม่ใช่ไพ่ที่ดีครับแต่อยู่ตำแหน่ง big blind เพิ่มอีกนิดหน่อยก็ได้เข้าไปจอยและอ่ะตัดสินใจ call ไปจ้าและนี่ฮะอยากให้ดูดีๆเลยกับลีลาการแจกไพ่ของพี่ dealer ไตรตันจัดให้ flop เปิดออกมาเป็นแจ็คแหม่มแหม่มมีสองเข้าหลามโอ้โห ใจคอตรงนี้เนี่ยเป็นพี่ Malinowski ที่เป็นฝ่ายเล่นก่อนตัดสินใจเช็คไปแบบแยบยลครับแล้วก็พี่ชินฮะแกเล่น bet ออกมาแบบเล็กสุดที่ แปดพัน ครับคือมีไพ่ขนาดนี้เนี่ยคงไม่อยากให้อีกฝ่ายหมอบหนีอยู่แล้วล่ะนะมันต้องล่อลวงพลางอ่ะ action วนกลับมาที่พี่ Malinowski อีกครั้งตรงนี้ตัดสินใจ build pot ด้วยการ re-raise กลับไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ชิปโอ้โหบอกเลยงานนี้เรื่องไม่เงียบแน่นอนวิเรียกว่าดุดันไม่เกรงใจใครโอ้ต้องบอกว่าตอนนี้ความกดดันไปที่พี่ชินอีกรอบครับสุดๆเลยคู่นี้แต่มันทำให้พี่ชินครับที่มี pocket A เนี่ยหมอบยากเออหมอบไม่ได้ก็ตัดสินใจ call ไปก่อน turn เปิดออกมาเป็นสามเข้าหลามครับตรงนี้board complete flush ไปเรียบร้อยครับด้วยความที่ pot มันเยอะกว่า stack ของพี่ชินไปแล้วเนี่ยและด้วยความที่พี่เขา call มาได้เข้าในท่า check raise เนี่ยมันคงไม่เหลืออะไรให้พี่หมอบแล้วครับตอนนี้พี่ Malinowski ตัดสินใจพูดออกมาว่า all in ครับแต่ทว่า action ที่แสนจะดุดันขนาดนี้เนี่ยก็ไม่สามารถทำให้พี่ชินครับข่มใจเขวี้ยงไพ่ pocket A ในมือลงได้ตัดสินใจ call มาอย่างไวอ่ะและดูครับทุกคนห้ามกระพริบตาครับ dealer ไทรทันเปิดออกมาเป็น king อยู่ดีๆพี่ชินก็พลิกกลับมาชนะด้วย flush ace ที่ river โอ้โหตรงนี้ครับพี่มารินอฟเนี่ยเล่นเอาแบบมาหน้าแห้งยิ้มแหยงๆเลยครับก่อนจะหันถามพี่ชินว่าเอ่อ how much เท่าไหร่กันล่ะเนี่ยผมละเชื่อเลยโอ้โหคือถ้าเราจะเล่นโป๊กเกอร์ให้เทพอย่างไรครับก็ไม่สามารถหนีจังหวะ bad beat ได้พ้นเลยครับผมพระเจ้าช่วยกล้วยไม่ต้องทอดเลยฮะงานนี้ถ้าเพื่อนๆตกในสถานการณ์แบบนี้ครับจะตัดสินใจหมอบไพ่เทพอย่าง pocket A หรือเปล่านะลองคอมเมนต์บอกกันใต้โพสต์นี้และคลิปหน้าจะเป็นการแข่งขันที่ไหนรอติดตามกันได้วันนี้ผมเบลขอบสนามลาไปก่อนสวัสดีครับ